รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
1, 2, 3.
เย้
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โตโกต่างโตนี้มีแต่ให้
สวัสดีค่ะ ตู้คู่ต่างตู้นี้มีแต่ให้
หน้าร้อนแล้วนี่จะเตรียมชุดว่ายน้ำทูพีซ
นี่อ้นเตรียมชุดว่ายน้ำ
อะไร
3 piece นี่ข้างในนี้
เดี๋ยวนี้ก็ใส่
มีเป้านี่มีเป้าแล้วมีเว้า ของพี่เอกสีอะไร
บานมากเลยอะ
แล้วพอใส่เสร็จก็ดึงรั้งรั้งรั้งขึ้นมาที่ทะเล
หัวฉันจะมุดไปละของฉันฉันต้องใส่แบบน่ารักน่ารักหน่อย
ไหน ไหนขอดูหน่อยไหนลองใส่
นี่
จะได้ไป summer กันเพราะว่าร้อนเราต้องไปทะเลมันร้อนมากเข้าใจไหม
เป็นที่หนีบไมโครโฟน
คือวันนี้เนี่ยเรามีของรางวัลมา คุณผู้ชมแถบนี้มากมาย
ใช่ แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่แหละนะฮะซึ่งตอนนี้ใครที่ยืนอยู่นะใครใส่
ใช่
เสื้อสีชมพูมาเรามีกระทะไฟฟ้าสีชมพูแจกไปเล
เชิญทางด้านหน้าเลยค่ะเชิญทางด้านหน้าเสื้อสีชมพูมาเลยแจกเลย
ย และโอ๊ยเธอ
โอ๊ยตายแล้วเอวเท่าไหร่อะเธอจะอยู่ถึงสิ้นปีหรือเปล่า
ชมพูมาก
ตายแล้ว
คุณอะไรคุณอะไร
เยาวดีค่ะ
คุณเยาวดีมาอยู่แถวนี้เหรอฮะ
อยู่อนุสาวรีย์ค่ะ
อยู่อนุสาวรีย์แล้วมาทำไมตรงนี้อ่ะ
มาเที่ยว
ออกมาเที่ยวมากับใครคะคุณอนุสาวรีย์
คนเดียวค่ะ มาซื้อของ
มาซื้อของแล้วทำไมตัวนี้สีชมพู
ชอบค่ะ
เอาไปเลยกระทะสีชมพู
มาไปเลย
แขกรับเชิญของเราเนี่ยเซ็กซี่มากเลยนะแล้วก็ผิวขาวเนียน
PPAF ใช่แล้วก็น่ารักนิสัยดีพูดคุยกับเราได้เลย
ทำไมยังไม่มาจะหมดเบรกอยู่แล้ว
ขอเชิญน้องมิ้น AF ค่ะ เชิญนั่งเชิญ
เกิดโอ้ย
ขับรถก็ไม่ค่อยจะดี
อีเน่เล่นใหญ่เหลือเกินลบเอ้าช่วยแกพิธีกรโอ้ยอ่ะปรบมือให้มินหน่อย
ใครหรอกใคร น้องมิ้น น้องมิ้นน้องมิ้นพี่มีชุดน้ำให้หนูลายแตงโมนี่
ใส่เลยไหม
หนูใส่เลยนี่ที่เราเลือกชุดว่ายน้ำเนี่ยเพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยถ่ายแบบล่าสุดใช่ไหม
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่
ก็ไม่มากเลยค่ะ
ก็เห็น
ไม่มากอะไรล่ะเธอ
โอ๊ย
โอ๊ย ดูก็รู้เลยว่าไม่มีการ Photoshop
ดูดิแสงและเงา
น้องมิ้น
ทำให้ดูเซ็กซี่ขึ้นมาอีก 3กอง
ค่ะ
ต้องขออนุญาตคุณพ่อไหมเนี่ย
จะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเคยขออนุญาตไปเมื่อก่อน
จ้ะ
ตอนเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว คุณพ่อก็เหมือนอยู่ในจุดไม่อยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอครั้งนี้เนี่ย
อยู่ในจุดไม่อยากให้ทำ ให้ทำ
ครั้งนี้เนี่ย พอบอกพ่อว่าจะถ่ายพ่อบอกเลยว่างั้นคุณพ่อให้ไอเดียในการโพสต์
โอ๊ยพ่อให้ไอเดียในการโพสต์
ยังไงพ่อโพสให้ดูเหรอ
พ่อบอกว่า โพสต์ได้ทุกอย่างเลยแต่พ่อขออันเดียวห้ามโพสต์แบบดึงเกงลง
อ๋อเหรอ
ไม่เอาเนาะ
แต่ดูสนับสนุนมากไม่มีคำว่าห้ามสักนิด
อ๋อ
อ๋อก็คือไม่เอาเพราะเขาเห็นว่าน้องมิ้นโตแล้วแหละแล้วคุณพ่อนะพี่เอกบอกว่าห้ามดึงเกงลงน้องมิ้นละดึงรั้งขึ้นมา
ดึงลังอะไรเหรอรูปนี้
อ๋อ เมนแล้วข้างหน้ามันเป็นยังไงอะ
คุณพี่ก็เอามือปิดไว้แค่นิ้วสองนิ้วก็ปิดแล้วคุณพี่
ไม่แล้วยังไงถึงตัดสินใจถ่ายแฟชั่น
ข้างหน้าก็ปิด
ชุดว่ายน้ำ
ก็
ถึงเวลาแล้วหรือไง
ด้วยแหละค่ะบังเอิญจับพลัดจับผลูด้วยอะไรเงี้ยผู้จัดการพยายามหาทางให้ลดน้ำหนักอยู่ผู้จัดการก็เลยทำเป็นแบบมิ้นเนี่ยเขาตัดสินใจคุยกันไปแล้วนะว่าจะถ่ายแบบอีกสองอาทิตย์ถ่ายแล้วเราก็เลยต้องถ่าย
นี่ลดไปเยอะมั้ย
ลดไปเยอะแล้วขึ้นมาสักพักแล้ว
อ๋อคือลงไปตอนถ่ายชุดว่ายน้ำ
แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาอีก
โยโย่เอฟเฟกต์
อย่าใช้คำว่าโยโย่เลยค่ะพี่เป็นความตะบะแตก
ไปตะบะแตก เอางี้ดีกว่า พี่อยากให้พิธีกรสาวของพี่เนี่ยได้มีโอกาสได้ถ่ายชุดเซ็กซี่บ้าง
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เห็นเขาเล่นโยคะมานานอยากให้มินเนี่ยช่วยสอนท่า pose เซ็กซี่ให้เขาหน่อยเดี๋ยวนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลนะชื่ออีนี่
หนูบอกเทคนิคหน่อยดูอยู่ตรงนี้
วันนี้มี prop ด้วยมี prop ให้พี่อ้อนด้วย
ยังไง
ไม่ใช่เสานะเป็นหม้อ
โอเคได้
เป็นการ pose กับหม้อ
แล้วพี่อ้อนก็ต้องบิดให้เห็น curve
บิดให้เห็น curve สมมุติว่า curve
แล้วยกแขนศูนย์ข้างหนึ่งค่ะ
ข้างหม้อหรือข้างที่ไม่หม้อ
ไหนก็ได้ที่ทำได้โอเค
ตรงมากเลยอ่ะ ได้ไหม
ตรงไป
ตรงไปต้องบิด curve หน่อย
แล้วต้อง present ให้รู้สึกว่าหม้อเนี่ยขายได้
ใครคิดว่าเราจะ present สู้อ้นได้
มาเลย
มารับหม้อมา present ให้ดูหน่อยมานี่คุณพี่ท่านนี้โอ้ยเอวเป็น curve คุณพี่สู้ไหมฮะ คุณพี่สู้ไหม
เชิญนะคุณพี่เชิญค่ะ
สู้ต้องสู้ฮะ
อย่าให้อายพี่อ้นนะคะ
เดี๋ยวมีขนมให้อ่ะ
เดี๋ยว
ต้องสู้ค่ะ
ให้น้องมิ้นตัดสินนะพี่เอกเอามา
ได้
หนูขอให้เผ็ดที่สุดขอให้เป็นธีมเผ็ด
ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
ต้มยำกุ้ง
คุณฤทธิ์ทางด้านซ้ายถือหม้อทางด้านขวายกมือแล้วก็อะไรนะน้องมิ้น
แล้วก็บิด
ให้เห็น curve
curve
ให้เห็น curve
เท้านิดนึง
บิดหน่อยบิดเข้ากล้องนี้
บิดนึกว่าใจเป็น
โอ้นี่อนุสาวรีย์มาอนุสาวรีย์อะไรนี่อนุสาวรีย์อะไร
คุณเอาเข้ามาค่ะบิดอีกบิดนิดนึงบิดอย่างนี้
แล้ว
ก็ข้างหน้าก้นขวา
นี่แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาแล้วซ้ายขวาซ้ายขวา
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
ลงขึ้นพร้อมกันอีกที3 ครั้ง1 2 3
ลงขึ้น
ลงขึ้นลงขึ้น
พี่ไหนบอกจะถ่ายแฟชั่น
แฟชั่นไงคะ
อันนี้เริ่มเป็นการเซิง
ถ้าทุกคนเห็นควรว่า
ให้ใครคะให้ใครคะ
ให้ใคร
ให้ทั้งสองคนเลยได้ไหมอ่ะเผ็ดทั้งคู่อ่ะ
ให้เราสองคน
เอาเสียงปรบมือ รับไปเลยค่ะ
ช่วงหน้าเราจะแจกอีกนะฮะ มีทั้งเตียง มีทั้งโอ้ยเต็มไปหมดวีดีวีดี
เตารีด
ใช่ขนมปี๊บมีเงินสด 3,000 บาทแจกให้ด้วย
ขนมปี๊บด้วยนะวันนี้
ช่วงหน้าสิ่งที่เราพูดคุยกับมิ้นท์เราก็จะเป็นคำถามด้วยเดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อครับ ตอนนี้พักเบรกสักครู่หนึ่ง
50
ตอนนี้ยังมากกว่า 50อีกค่ะเนี่ย
65
เกือบแล้วค่ะพี่เกือบแล้วค่ะ
เกือบแล้วครับ
64 ลงไปอีกค่ะ
ลงไปอีกค่ะ
63
ลงอีกนิดได้ไหม
ใครจะตอบชูแบงค์20
สนับสนุนโดยสวนสนุก Dream World
กลับมา
กลับมาคุยกันต่อ
จ้ะ
นี่เป็นสาวที่รักสุขภาพมากเลยมิน ดูแลตัวเองไงบ้าง
ดูแลตัวเอง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยชอบเรื่องสุขภาพสนใจเรื่องโภชนาการอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบออกกำลังกายแต่ว่าเป็นคนที่ทิ้งอาหารแบบรู้ว่าเป็นคนชอบกินกินเก่งนี่ของหวานของทอดของอะไรเงี้ยชอบกินมาก
ครับ
จ้ะ
กินคือกินแบบไม่ลืมหูลืมตาได้ค่ะก็เลยเป็นคน
กินเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ก็เลยต้องออกกำลังกายแล้วก็จะมีวันของเราที่เราจะดูแลตัวเองมีมื้อแบบประมาณ2มื้อต่อวันที่ต้องทำอาหารกินเองเตรียมอาหารมาเอง
จริงเหรอ
อย่างเนี้ยตอนเช้าถ้าไปกองละครทุกคนก็จะรู้ว่ามิ้นจะมีถุงอาหารมิ้นมาทำอาหารกินเองเนี่ยจะทำแค่ใส่จะเน้นผักเยอะแป้งก็จะต้องเป็นแป้งที่เป็นเหมือนกับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนข้าวกล้องอะไรอย่าง
ไม่ขัดขาว
โอ้ดูดิ
เงี้ย ค่ะขนมปัง
ก็คือมิ้นก็
โฮลวีตอะไรอย่างเงี้ย
รักษาสมดุลเอา
รักษาสมดุลอย่างเมื่อกี้ก่อนออกมาเนี่ยก็เอาถั่วซื้อมาดิบๆเนี่ยใส่เข้าตู้อบคลุกน้ำมันมะกอกเกลือเอาเข้าตู้อบ10 นาทีออกมาได้กินแล้ว
โอ
เป็นขนม้
ย
ทำเป็นขนมกินเอง
อยากรู้
ประหยัดด้วย
มิ้นเคยน้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่เป็นคำถามดีไหม ให้ทายกันได้เยอะๆหน่อย
ที่อวบสุดอวบเลย
อวบสุดเหรอคะโอเค
แบบอวบสุดกี่กิโลเราจะมีพัดลมแจกใครตอบยกมือ
แก้มก้นปริ
50
50โอ้โหน้อยมาก
ได้ไหมคะ
คุณพี่ผิดนะคะ
50 ถูกไหมคะ ผิดแล้วเพราะฉะนั้นน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ
50นี่ตอนนี้ยังมากกว่า50อีกค่ะเนี่ย
มากกว่า50 ครับ
มากกว่าค่ะ65
65
เกือบแล้วค่ะพี่เกือบแล้วค่ะ
เกือบแล้วครับ
ลงมาอีกค่ะลงมาอีกนิดค่ะ
ลงไปอีกค่ะ
ลงอีกนิดได้ไหม
โอ้ย
ใครจะตอบชูแบงค์20 มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชูซุปเปอร์แมน
61ค่ะ
61
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้องเชิญทางด้านหน้าค่ะ
รับพัดลมปรบมือ นี่และมิ้นนะขอบอกว่าด้วยความที่เป็นเด็กชอบกินมากๆเนี่ยเคยเกือบตายเพราะว่ากินลำไยทั้งเปลือกมาแล้วนะกินทั้งเปลือกเลยเหรอ
ใช่ตอนนั้นเด็กมากเลยนะคะคือก็รู้เลยว่าเป็นคนตะกะตั้งแต่เด็กมาก
โถ
ประมาณขวบ2 ขวบยังคลานอยู่เลยอ่ะพี่อ้นคุณพ่อวางแบบลำไยซื้อมาทั้งถุงไว้อย่างเงี้ยไอ้เราก็คลานไปงับทั้งเปลือก
งับทั้งเปลือก
เหมือนเด็กตะกะเนาะ
แล้วติดคอ
งับงับงับไม่เปลือกมันมีไอ้นี่ไงยาฆ่าแมลงไงคะ
อ้าว
เฮ้ย
ทีนี้ก็เลยแพ้แบบอันตรายมากนะคุณคือมันกลายเป็นว่าพองเป็นน้ำใสๆเต็มตัวไปหมดแล้วก็โป๊ะแตกเลือดหนังโอ้หนังไหลคนถ้าเคยได้เห็นในข่าวมันจะมีพวกเด็กดักแด้ค่ะ
ตอนนั้นเป็นไงแพ้
เอออย่างนั้นเลยป้า
ที่หนังมันลอกจนแบบตัวเป็นแดงๆอะค่ะเป็นเนื้อแดงๆน้ำหลองน้ำเหลือง
โอ้
มิ้นเป็นอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยคุณแม่ต้องเอาใบตองมาเนาะ
มาปูให้เรานอนโอ้ยดู
มาปูให้เรานอน
เป็นเพื่อนกับลำยองเลยนะตอนนั้น
ดี ตอนนั้นรักษายังไงบ้างนานไหม
<laughs> ตอนนั้นก็พยายามหาหมอกินยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้สักทีจนกระทั่งคุณแม่ก็ตัดใจแล้วก็เลยเข้าทางไสยศาสตร์
จ้ะ โอ้
คุณแม่ก็
มูเตลู
ไหว้พระแล้วคุณแม่ก็เลยไปได้ยินมายกเราเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมนั่งสวดมนต์ทุกวันแล้วก็บอกห้ามกินเนื้อวัวไปอีกตลอดชีวิต
หมายถึงคุณแม่หรือหนู
คุณแม่ให้หนูอะไม่กินเนื้อวัวไปตลอดชีวิต
ไม่ จ้ะ
แล้วก็สุดท้ายก็เลยพอยกให้เป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมเท่านั้นแหละ
จ้ะ
ก็มีคนเอาบัวหิมะมาให้ลองทา
ดีขึ้นมาแห้งเนาะบัวหิมะดี
หลังจากนั้น
บัวหิมะดี
นะ
คือหายเลยคุณ
มากพูดเลย
แห้งเลยเนาะ
บัวหิมะดีจริงๆ
ใช่หลังจากทาได้บัวหิมะมาคือหายอ่ะก็หายมาก็ดีมาขึ้นเรื่อยๆจนแบบม.ปลายอ่ะ ยังเห็นตุ่มๆบ้างเวลาร้อน จะเป็นคนแบบเอ้ยอากาศร้อนปุ๊บมีตุ่มขึ้นมา
มีตุ่มขึ้นก็แสดงว่าเขาขี้แพ้ไงข้างในน้ำหลงน้ำเหลืองอะไรจะไม่
มีตุ่มขึ้น แต่ตอนหลังคุณแม่ก็บอกว่าลูกอยากกินลูกเป็นคนชอบกินอาหารทะเลลำไยทุเรียนของร้อนๆเนี่ยเขาห้ามกินอันนี้ชอบมาก
แล้วทำไง
แม่ก็เลยให้กินแล้วแม่ก็อัดยาแก้แพ้
กินเปรี้ยวก็กินไปแต่อัดยาแก้แพ้
ตอนนี้เลยไม่แพ้อะไรเลย
กินมันทุกอย่าง
บ้าคลั่งยัดเข้าไป
บ้าคลั่ง
คำถามอยู่ตรงนี้
ถามว่า
ก่อนจะถามมีนี่เลยเก้าอี้อเนกประสงค์
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เก้าอี้อเนกประสงค์ฮะ
อะไรเนี่ยทำอะไรได้บ้างคะ
ที่ว่าอเนกประสงค์เนี่ยนะคะคือนั่งได้แล้วก็สามารถที่จะเปิดฝาใส่ผ้าใส่กางเกงในได้
ใช่ได้หมดนะฮะ
ใส่ของ
อเนกประสงค์นะฮะ สมัยเด็กมิ้นทานอะไรเข้าไปถึงทำให้แพ้เกือบจะเสียชีวิต ช้อยที่หนึ่งคือ
ลำยอง
ช้อยที่สองทานตะขบเข้าไป
ค่ะช้อยที่สามทานก้อยเนื้อ
ช้อยที่สี่ทานคังคก
ช้อยที่ห้าทานลูกระนาดบนถนน หรือช้อยที่หก
ช้อยที่หกทานฝุ่นละอองที่เราเหยียบลงไปช้อยที่เจ็ดลำไย
ใครตอบได้ยกมือค่ะคนนี้ค่ะเชิญคุณพี่ค่ะ
เชิญคุณพี่คลานเข้ามาค่ะ
คุณพี่ดูตะเกียกตะกายตั้งแต่ข้อที่แล้วแล้วคุณพี่ไม่ต้องตอบว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องให้คุณพี่ทวนช้อยตั้งแต่1 ถึง 7ค่ะ
คุณพี่จำอะไรได้บ้าง
ให้มากที่สุดบอกแล้วนะคะว่าต้องมีสติให้ดีนะคะในการดูรายการตู้คู่ตังนะคะไม่ใช่ว่าจะให้ตอบถูกอย่างเดียว
น่ากลัวตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะคุณพี่ตอบค่ะ
ใช้อะไรบ้างคุณพี่ทบทวน
ลำที่เป็นตะขบ
เก่งมากคุณพี่จำช้อยของฉันได้คุณพี่ คุณพี่จำช้อยฉันได้
คางคกถูกค่ะอันที่สองค่ะ
คุณพี่จำช้อยดิฉันได้หมดเลยเอาไปเลยค่ะขนมปี๊บค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณอย่า spoil เขาค่ะ
พี่จำช้อยดิฉันได้คำตอบที่ถูกคือ
ลำไยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
รับไปเลย
พี่มีคนดีชัดๆเลยค่ะ
คุณคะน้องมิ้นเหยียดหยามปปสรายการเราค่ะเฮ้ยทำไมง่ายอย่างนี้วะ
เป็นขนมปี๊บแล้วเก้าอี้เด็ก
แล้วก็เอี้ยเด็กประสงค์
เวลาพี่
คุณพี่จะขึ้นรถประจำทางยังไงคะ
ถูกอุ้ยมิ้นเก่งมากลูก ปรบมือครับ มาคุยเรื่องการ ร้องเพลงดีกว่าหลังๆนี้ร้องเพลงประกอบละครหลายเพลงเลยนะ
มีโอกาสโชคดีมากค่ะพี่หน่องให้โอกาสมาร้องเพลงประกอบละครนี่หลายเพลงแล้ว
แม่ดูเหมือนเป็นเงา
ใช่ค่ะ
แรงเงา
แต่เป็นเฮาเต็มหัว
เกิดมาจากการเป็นนักร้องเพราะว่าผ่านการประกวด True Academy Fantasia มา
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับ
นางร้องเพลงเพราะสุดๆคำถามอยู่ตรงนี้
แจกนาฬิกา
แจกนาฬิกา
นาฬิกา
เพลงที่น้องมิ้น
เพลงที่น้องมิ้นร้องในแรงเงาร้องอย่างไร
ในท่อนฮุก
เจ้าทุก
ถ้าใครร้องได้เชิญตรงนี้ค่ะ
แม่ดูเหมือนเป็นเงา
คุณคะอย่าเฉลยสิคะ
ใครร้องได้เพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นนาฬิกาจะไปที่ขอบฝาบ้านของคุณ
มาตรงนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
แม่ดูเหมือนเป็นเงา
ไม่มี
โอ้ยง่ายจะตายนี่คุณถือกีตาร์คุณมาเล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงนี้
มา
งคุณจะได้รับนาฬิกาไป
คุณเป็นนักดนตรีหรือคุณไปขโมยกีตาร์เข้ามาเราจับไม่ถูกเลย
นี่
เราดูไม่ออก
ปรบมือคุณพี่นักดนตรีเปิดหมวก
เดี๋ยวคุณพี่ดูมีอะไรจะพูด
อะไรจ๊ะ
ชื่อวิทย์ครับผม
นี่คุณพี่เก่งมากกีตาร์ไม่มีสายคุณพี่ก็เล่นได้
จะเอามาเปลี่ยนสาย
จะเอามาเปลี่ยนสายแต่ไม่เป็นไรให้คุณพี่ร้องเพลงแรงเงาได้ไหมคะ
ดูเหมือนเป็นเงา
ไม่ได้คุณพี่ขอคุณพี่ ขอกีตาร์ด้วยขอเล่นกีตาร์
เอาอย่างนี้คุณพี่เดี๋ยวให้พี่เอกกับน้องมิ้นบอกเนื้อเพลงคุณพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วพี่ทำเหมือนร้องแต่เหมือนเล่นกีตาร์ด้วย
5 4 3 2
แม้ดูเหมือนเป็นเงา ไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ รู้ไหมเพราะเธอ ฉันเกือบจะเป็นเฮา
นาฬิกาแล้วไปเลย เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้ายังมีเรื่องพูดคุยกับมิ้นท์นะฮะแล้วก็เราจะมีเงิน 3,000 บาทแจกให้สำหรับใครอยากร่วมเล่นเกมกับเราด้วยนะฮะตอนนี้พักสักครู่ครับ
เย้ตบมือหน่อย
ตบมือหน่อยฝ่ายมือ
เล่นมีฉาก love scene ลงออนเซ็นกับพี่ต่าย
โอ๊ยไปร้อนกันอยู่
ฮอตที่สุดเลย
กลับมากับตู้คู่ตังนะคะมาคุยกับน้องมิ้นกันต่อแต่ว่าเบรกนี้เนี่ยพิเศษเพราะเดี๋ยวเราจะแจกเงินสดๆเลย
ใช่ 3,000 บาท
เปิดไปพลาดๆไม่ได้ก็ได้ 1,500
ถูกต้อง
ยังไงก็ได้แน่นอน
อ่ะมาคุยกันในฐานะของมิ้นก็เป็นนักแสดงด้วย
จ้ะ
ล่าสุดตอนนี้เล่นละครเรื่องอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้กำลังจะ on air คือกลกิโมโนค่ะ
กลกิโมโนพี่เบิร์ด
ไง
กับชมพู่
เรื่องนี้แหละกำลังรอคอยเลยเพราะว่าน่าจะ on air วันเมษา
character เป็นนางร้าย
จริง ๆ เล่นเป็นคนดี ที่สุดท้ายเนี่ยจำเป็นต้องร้ายหนูมีเหตุผล
ร้ายมีเหตุผล
เพราะว่าดันไปรักกับผู้ชายในตระกูลที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรูของครอบครัวเราเราก็เลยบังเอิญต้องเป็นคนทรยศ
ทรยศครอบครัว
ใช่เราโดนหลอก
เข้าฉากกับพี่เบิร์ดเยอะไหมคะ
เยอะเหมือนกันค่ะเยอะมากเลยแล้วก็พี่เบิร์ดน่ารักตรงที่ว่าพี่เบิร์ดเป็นกันเองกับทุกคนนะคะ
หนูไปญี่ปุ่นด้วยป่ะ
ไปค่ะ
นี่นางไปทุกที่
ไปออนเซ็นหรือเปล่า
ไปเพราะว่าในฉากคุณไม่อยากเล่าเลยค่ะ
เล่าต้องเล่า
เล่าไปออนเซ็นลงกับพี่เบิร์ดเหรอ
ไม่ใช่สิเล่นกับพี่ต่ายเนาะ
ออนเซ็นลงกับพี่ต่าย
เล่นมีฉาก love scene ลงออนเซ็นกับพี่ต่าย
โอ๊ยไปร้อนกันอยู่
ฮอตที่สุดเลย
จริงเหรอในออนเซ็นเลยเหรอ
ขึ้นมาแล้วคือคิดว่าปกติเนี่ยเขาบอกว่าออนเซ็นเนี่ยให้ลงได้แค่10 นาทีเพราะว่าอากาศข้างบนมันเย็นหิมะตก
ใช่ใช่ใช่
แต่เราเนี่ย
ซัด
ถ่ายไง
ถ่ายไง
ถ่ายไงก็ปาไปเป็นชั่วโมง
แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
ป่วยค่ะ
ไม่สบายเลย
ก็ต้องคอยดูแลกันละกัน
ให้มิ้นเลือกสองท่านนะฮะมาเล่นเกมกับเราดีกว่าเนอะ
มิ้นเลือกเลย ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปาค่ะ
คุณปลากับคุณ
มาปางค่ะ
ฮะ
มาปาง
มาปางค่ะ
มะปางมะปางเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
เป็นเพศอะไรคะผู้หญิงค่ะโอเค
โอเคมะปาง
โจทย์อยู่ตรงนี้นะคะให้คุณปลากับคุณมะปรางเนี่ยใส่ชุดเลือกเลยเลือกชุดเลยให้เต็มชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเหมิกอะไรใส่ชุดให้เสร็จสับปั๊บเดี๋ยวเราจะมีน้ำปั่นสุดแสนอร่อยมา
ใช่
เราจะ final ตรงที่ว่าดูดน้ำจนหมดแล้วยกมือคนนั้นจะเป็นผู้ชนะได้ไปเลือกเงิน 3,000 บาท
พร้อมนะ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เอาใส่เลยบิกินี่บิกินี่เร็วกว่านี้ค่ะเร็วใส่เลยค่ะ
บิกินี่ก่อนค่ะคุณพี่ค่ะ
ใส่รังขึ้นมารัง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 อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้เร็ว
เร็วต้องเป็น two piece
โอ้ยคุณมะปรางคุณมะปราง
ใส่ครบมีหมวกมีทุกอย่างให้ครบ
คุมไปคุมไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วหมวกแบ่งขาแบ่งกันแล้วลูก
รองเท้า
ขาขาลูกขาคนละข้างพอค่ะ
คุณพี่มะปรางคุณพี่มะปรางขโมยของเขาไปข้าง
ว้าวคุณพี่มะปรางก็ดูดน้ำแล้ว
คุณพี่คะว้ายลูกใครดูดเสร็จแล้วตะโกนคำว่าตู้คู่ตังใครดูดเสร็จแล้วตะโกนคำว่าตู้คู่ตังว้ายคุณพี่คะ
มันจะเย็นมากนะคะมันจะเย็นค่ะมันจะเย็นไปถึงหลังเลยนะคะ
เอาเร็วเร็วเร็วคุณปาเร็วคุณปารอก่อนรอก่อนรอก่อนจะได้ทรมานทั้งคู่
เร็วเร็วเร็ว
อีกนิดนึงแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยระวังลูก
โอ้ยเย็นเย็นหลังเย็นหลัง
น้ำแห้งแล้วล่ะ
เอาพอน้ำแห้งเอาตะโกน
ตะโกนเลยเถอะ
ตู้กูตัง
ตู้กูตังโอเคคุณมะปรางเป็นผู้ชนะแต่คุณปลาก็พยายามมากๆเพราะฉะนั้นเราจะมอบผลิตภัณฑ์จากครัวอ้นสีอร่อยเช้าเช้าถี่ให้เราให้อีกแป๊บนึงให้ขนมจีน
นาฬิกาด้วยนาฬิกาด้วย
ซึ่งสิ่งที่คุณได้ไปคุ้มกว่าที่คุณมะปรางจะได้อีกอ่ะ บอกเลย
คุณมะปรางเลือกตู้ต่อมีตู้สีม่วงกับตู้สีเขียว
ข้างในนั้นจะมี 3,000 และ 1,500 เลือกตู้ไหนดีจ๊ะเขียวหรือม่วง
สีม่วง
เอามายืนข้างหลังเลย 1
2 3เท่าไหร่
ว้าย3,000
3,000 บาท
มาไปคุณมะปราง
ปรบมือพวกเรา
พร้อมด้วย gift set ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด BBK
ทางด้านนี้ด้วยครับรับไปเลยฝากผลงานของคุณผู้ชมหน่อยที่เราจะได้ติดตามผลงานของมิ้น
หลักๆก็ฝากกลกิโมโนค่ะ
จ้ะ
กำลังจะ on air แล้ว แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มิ้นรู้สึกท้าทายความสามารถมากๆเท่าที่เคยเล่นมา
ครับไงติดตามผลงานของมิ้นด้วยวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับน้องมิ้นครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันได้ใหม่นะฮะทุกวันอาทิตย์แบบนี้ 8:30 เช้าๆเราตื่นขึ้นมานะฮะกับตู้คู่ตังนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันนะฮะดูซิว่าใครจะมาวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้มิ้นเนี่ยช่วยสอนท่า pose เซ็กซี่ให้เขาหน่อย เดี๋ยวนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลนะชื่ออีนี่
ชื่อน้องอีนี่เอง และอีนี่อยากถ่ายชุดว่ายน้ำเพราะว่าอีนี่ถ่าย summer ที่แล้วอ่ะชุดว่ายน้ำอีนี่อ่ะมันเป็น two-piece นะแต่ว่ามี stay รัดหน้าท้องด้วย ก็เลยต้องโดน retouch ออกไปอ่ะ
แล้วมิ้นเอากีตาร์ไปกองมิ้นก็เลยไปนั่งเล่นเพลงของพี่เบิร์ดกับพี่เบิร์ดด้วย
หรอ
เล่นเพลงของพี่เบิร์ดกับพี่เบิร์ด
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงหมอกหรือควัน
มันคอยดูแล
นี่เขาปิดกองไปยังอยากเอากีตาร์ไปเล่นกับพี่เบิร์ด
ปิดแล้ว
เอาเหรอ